ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เช็คดวง สิบสอง ราศีของชาวราศีพิจิก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันค่ะว่า หมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีพิจิกไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีพิจิก ในเรื่องของการเงิน ดวงชะตาดี มีโอกาสได้เปลี่ยนสถานะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรื่องความรัก คนมีคู่ มีเรื่องจุกจิกกวนใจ แต่สุดท้ายจะวนกลับมารักกันเหมือนเดิม คนโสด อยู่ดีๆจะได้พบรัก เป็นความรักที่เหนือความคาดหมายค่ะ การงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นปีแห่งความก้าวหน้า หลังจากงานนิ่งมานาน สิ่งที่คุณพยายามทำ หรือทำมานานจะสำเร็จ งานจะก้าวหน้าเกินความคาดหมายค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ขอแนะนำให้คุณทำบุญ ช่วยเหลือคนชรา เพื่อเสริมดวงให้ตัวคุณเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ